สวัสดีครับ ไม่ได้อยู่ดีว่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องของนายเป็นต่อนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำ กับข้าวนะครับ หมูนะครับ วันนี้อยากจะทำเป็นสเต็กหมู วิธีการหมักนะครับ ก็ใช้ ซอสปรุงรสครับ แล้วก็ใช้ เกลือไปนิดนึงนะครับใส่กระเทียมไปหน่อย แล้วก็ตามด้วย น้ำมันหอยครับ พอ2หยด ก็ไม่สามารถที่จะใส่3หยดได้นะครับ ใส่3หยดอาจจะทำให้ รสชาตินะครับ เปลี่ยนไปนะครับ ใส่ นะครับ เนื้อหมูลงไป เลย พี่ต่อชอบกินกระเทียมนะ เดี๋ยวใส่กระเทียมไปนิดนึง เราเลือกเป็นกระเทียมโทน นี่ เดี๋ยวกระเทียมจะแตกออกมาเองครับ ปั๊บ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  จะได้หอมๆหน่อยนะครับ นี่ ข้าวโพดอ่อน แครอท อุ้ย บรอกโคลี ผมว่ากินผักเยอะๆนะครับ มันจะช่วยได้เยอะเพราะว่า เรากินเนื้อเยอะๆอ่ะมันจะไม่ค่อยโอเค มันโอเคไหมนะครับ เฮ้ยโอเค โอเคแล้วนะครับ หอมสุดๆ โอ้โหหอมมากๆมาขั้นตอนต่อไปนะครับเราได้แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะหอมกำลังใช้ได้แล้วนะครับ จะเอา นี่ ต่อไปเราจะ ใส่ลงไป ครัวเป็นต่อนะครับวันนี้ก็น่าจะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ทอดให้มันแบบแห้งมากๆนะครับ หรือว่าเกรียมมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้ เนื้อของเรามันแข็ง ก็เลยตัดสินใจว่าเอาแบบพอกรุ้มกริ่มพอนะครับตอนนี้ แค่นี้เองเสร็จ หอมหวนชนรับประทานครับ แหมควันขึ้นด้วย สุดๆ ตอนนี้นะครับหน้าตาอาหารก็ น่าอร่อยนะดูสิน่าอร่อยมาก แต่ว่ารสชาติจะไม่รู้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่ต่อจะไป ลองกินดูนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่ดูนะครับวิดีโออยู่ตอนนี้แล้วก็อยากให้พี่ต่อทำกับข้าวหรืออยากให้พี่ต่อทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับบอกมาเลยส่วนน้องๆคนไหนชอบนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ ครัวเป็นต่อครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปวันนี้พี่ต่อลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ